รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः।
10 นิ้วลูกขอประนมขึ้นกราบก้มเนื้อเกสี อภิวันอัญชลีพระผู้มีแต่ปางบัน พระพิฆเนศลูกขอกราบเท้าเทพพระเจ้าอันอาถรรพ์เป็นคชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์มีสี่กอ ปางที่หนึ่งลักษมีคเนศ ไรพระเวทบูชาลักษมี ให้ประสบพบโชคดีพร้อมทั้งมีทรัพย์สินเงินทอง ปางที่สองวลัยยะเทคเนศ ไรพระเวทอุ้มชายาทั้งสองใครบูชามีทรัพย์สินเนืองนองสุขสมปองมีคนชอบรอบตัว เนคชาเนคชาเดวา เนคชาเนคชาเดวาพระพิฆเนศเชิญเสด็จมา พระพิฆเนศจาโปรดประทานพร ปางที่สามภาลคเนศ ไรพระเวสสมาธิบนดอกบัวใครบูชาได้ทุกครอบครัวไม่พบชั่วพบแต่ดีมีศีลธรรมปางที่สี่สัมปทายคเนศไรพระเวทจะมีผู้อุปถัมภ์ได้มีชื่อ ระบือนามพระกรงามมีอาวุธสุดบูชา เนคชาเนคชาเดวา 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 เนคชาเนคชา เดวา ปางที่ห้าวิชัยยคเนศ ไรพระเวททรงพาหาเป็นหนู ใครบูชาไม่มีศัตรูทุกคนผู้จะทำแต่ความดีปางที่หกเฮรัมภคเนศไรพระเวทหลังราชสีได้เป็นนักปกครองที่ดีด้วยบารมีพระองค์ทรงเมตตา เนคชาเนคชาเดวา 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 พระพิฆเนศเชิญเสด็จลง มา ปางที่เจ็ดนาราทักคเนศไรพระเวททรงไม้ในหัตถา ทรงหม้อน้ำคัมภีร์มีศักดาเป็นครูบาเจริญเดินทางไกล ปางที่แปดตรีมุขเนศไรพระเวทมีหลักธรรมนำสมัย ศีลสมาธิปัญญาพาพ้นภัย จะสุขกายสุขใจ ตลอดกาล เนคชาเนคชาเดวา เนคชาเนคชาเดวาพระพิฆเนศเชิญเสด็จลงมา โปรดเมตตา ประทานพร ปางที่เก้ามหาวีระคเนศ ไรพระเวทช่วยตำรวจทหารใครบูชาจะได้พ้นภัยผ่านทุกรุกรานมาลายไปแน่นอนลูกขอพรจากองค์พิฆเนศผู้เรื่องเดชพิญโยสโมสร ให้ลูกๆวัฒนาสถาพรรุ่งเรืองสมหวังดังใจ ปอ
ในบ้านเมืองเราทุกวันนี้มีเสียงกล่าวกันว่า ความคิดจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อม ความประพฤติที่เป็นความทุจริตหลายอย่างมีท่าทีจะกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปพากันยอมรับ และสมยอมให้กระทำกันได้เป็นธรรมดา สภาพการเช่นนี้ย่อมทำให้วิถีชีวิตของแต่ละคนมืดมัวลงไป เป็นปัญหาใหญ่ที่เหมือนกระแสคลื่นอันไหลบ่าเข้ามาท่วมทั่วไปหมด จำเป็นต้องแก้ไขด้วยการฝืนคลื่นที่กล่าวนั้น ในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่า ชั่วเสื่อม เราต้องฝืนต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดต่อธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรม ถ้าเราร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้นมากขึ้น ก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมไว้มิให้เสื่อมลงไป และจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้นได้เป็นลำดับ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม พลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประธานที่ปรึกษาอำนวยการโครงการ ดร.อำนาจ มัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
สวัสดีครับภานุพงศ์กนาธิกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษของเราวันนี้นะครับเป็นการประกาศรายนามผู้ได้รับรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติและรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลพิฆเนศวรประจำปี 2564 จัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีรางวัลนักบริหารนักปกครองยอดเยี่ยมรางวัลสิงคเนศรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและปิดท้ายด้วยรางวัลบริหารธุรกิจยอดเยี่ยมซึ่งจัดโดยสหการอุตสาหกรรมไทยและสมาคมธุรกิจอาเซียนครับ คุณผู้ชมครับการประกาศรายนามของเราในวันนี้จัดในรูปแบบ New Normal นะครับก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทางผู้จัดจึงได้ประกาศรายนามบุคคลผ่านทางรายการพิเศษของเราวันนี้แทนการจัดงานมอบรางวัลในสถานที่จัดงานครับ และทางสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยล่าสุดก็ได้ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยและภาคีเครือข่ายร่วมกันสนับสนุนมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยได้ให้ความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์และสื่อสำหรับผู้ป่วยเด็กชุดสุขอนามัยอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับศูนย์พักคอยในชุมชนเพื่อร่วมกันผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วงแรกนี้ก็จะเป็นการประกาศรายนามบุคคลที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณประธานรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2564 และรางวัลแห่งความสำเร็จในสาขาต่างๆซึ่งได้รับการประทานรางวัลจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ทรงประทานไว้ประจำโล่รางวัล รางวัลพิฆเนศวรมีรายนามดังนี้ครับ ดร.พระครูปลัดชวลิตประภัสโรคงช่วย พระครูวินัยทรวุฒิชัยอินทเกศรปัญโย พระครูวินัยทรกรวีสุทธิยาโน พระครูปริยัติวีรากรพระมหาล้วนกันตะวีโร พระครูปลัดบัณฑิตจันทโชโต พระอธิการปุรเชษฐ์รัตนยาโนสุมนทา พระอธิการบุญทิพย์นันทิโยมารสี พระอธิการสุขุมเตชะธัมโมบุญคุ้ม พระอธิการอานัททิตตะเมโทที่รัก พระสมุวรวิทย์สุทัศโนโชคมหาโหน ด็อกเตอร์พระมหาภัยจิตอุตตมธรรมโมปท7พระมหาวัชรปัตกิตติวัฒนเมธี พระประหลัดอำพลโชติโกชัยฉลาด พระอาจารย์มหาสมเกียรติสุทธจิตโต พระอาจารย์สุมนธีระปัญโย พระโอเล่จิตศรีดาโอทาโต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูปัญญาสารบัณฑิต พระครูใบดีกาปัญญาวุฒิวุฒิโกรุมรามัน ดร.พระครูสิริปริยัติยาภิรมย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสุนทรวีระบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหามงคลการ พระอธิการสิริโชคชิตตมาโร พระมหาสมชายชินทัตโตปท9พระมหาธวัชชัยกิตติปัญโย พระสมุประสิทธิ์วิชโย พระอาจารย์พาตรีในสังสโอภาสกิตติสาโรครูบาต้นน้ำ พระประหลัดสิจพันธ์สุทธมโม ดร.วุฒิชาติรักพชะภักดี คุณพิมประภานาควิเชียร ศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด -19 พรรคประชาธิปัตย์ คุณอัศดาพันวิชาติกุล คุณมารียาเลิกดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนกรสิริสุขันธา รองศาสตราจารย์ดร.ศิศิโรจน์เกตแก้ว คุณจิรนันท์เชื้อนาค คุณวิชิตกลิ่นหอม ดร.โสภินสุริยวัน ดร.กาญจนาโพธิวิชยานนท์ ดร.ดลวีศรีเรือนสหนาวิน คุณกมลชนกบวรสืบบุญ คุณคำดีขุนดารา คุณดลดาอิ่มจิต คุณกันกฤษเขมแดนที่ ดร.สยามประสาทดูเบ คุณสุขวันสุทธิวงศ์ คุณณัฐชัยจันทิพย์ คุณชุติมาเชยชุ่ม คุณนิตยาพิษนอก ดร.อนุวัฒน์ทองแสง คุณวิจิตราตดุมพันธ์ คุณนันทวัญชยาพาจิตประพันธ์ คุณอรวรรณวันสุวิน และคุณปุญญิสาคำพันธ์ ดร.ประภาดาถาวรเศรษฐ์ คุณศศิรัตน์อัศวชัยพัฒน์ คุณอภิสิทธิ์บุญยสิทธิ์ คุณปัณทัศน์รุ่งศรี คุณพรหมพัฒน์โชติศิลดานันท์ คุณณภักดิ์มุทธาเสถียร คุณจรัสพงศ์วิจิตรสุนทรกุล ดร.พิญญาพัฒน์เกตแก้ว คุณไตรสิทธิ์ก้องกิจธนาวัฒน์ คุณธนสารวาสัน คุณนันทรัตน์ชาวนปรีชา คุณเพชรชิวาคงสมศรี คุณพนัชกรแม่นผล คุณรัตนารอดศรี คุณสุริยประภาสงคราม ดร.พงศกรอนุพันธ์ คุณชาญพลนินประภาพร คุณอิสลานุวัฒน์แก้วพรหม คุณพรหมฤทธิ์เนตรทิพย์ คุณเอกนาครทัพ คุณเอกลักษณ์จตุระวิรกร คุณบุญชูขำสิริ คุณคมเดชโพลเงิน คุณณัฐทันมณีรัตน์ คุณสามารถต่อศักดิ์สิริ คุณชายเจริญวันสันทัศน์ คุณประพลกัทลีรัตน์ คุณกิติพงศ์สุขรุ่ง คุณเกียรติพงษ์ชูสิทธิ์ วงวิสดอม คุณกันเตียวสุวรรณ คุณชวิตพงศ์ภูสมจิตสกุล คุณกฤษดาสุภาพพร้อม คุณสุริยนต์อรุณวัฒนกูล คุณอิงฟ้าเกตคำ คุณบุรินทร์เหมทัศน์ พันจ่าอากาศตรีกองทัพยุทธนาวี คุณณัฐกันมั่งคั่ง คุณกมลพันธ์ตานุ คุณพัชรวัฒน์พุทธิชัยธนาสิริ คุณณัฐิพัฒน์ธีรชัยบูรณ์ คุณจุติพัฒน์ชีรวินิต คุณณัฐชัยจันทิพย์ คุณณชาริชาจุธานพรัตน์ คุณกนกศักดิ์สาเขต คุณต้าจตุรพัฒน์นิยมแสง คุณณัฐพงศ์วิโสรัม ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการประกาศรายนามผู้รับรางวัลนักบริหารนักปกครองยอดเยี่ยมประจำปี 2564 รางวัลสิงคเนตรครั้งที่ 7 มีรายนามดังนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูปัญญาสารบัณฑิต พระอธิการบุญทิพย์นันทิโยมารสี พระอธิการอานัททิตตเมโทที่รัก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหามงคลการทิตตธรรมโมปท9 ดร.พระมหาภัยจิตอุตตมธรรมโมปท7 พระอาจารย์สุมนธีระปัญโย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระศรีปริยัติธาดาปท9 รางวัลนักบริหารยอดเยี่ยมแห่งปี คุณสมพงษ์สนิทมัจจโร มิสเตอร์กิลควางคิม คุณสุขวรรณสุทธิวงศ์ ดร.สุรศักดิ์เครือหงส์ คุณยูซบฉิมวิเศษ คุณจิรภาคเปรมพิริยธร คุณเอกพจน์ปานแย้ม ต่อไปครับก็จะเป็นการประกาศรางวัลต้นกล้าคุณธรรม รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้มีผลงานดีเด่น ด้านการพัฒนาเยาวชน รางวัลแก้วมณีเมขลาประจำปี 2564 มีรายนามดังนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พระมหามงคลการ ทิตตธรรมโม คุณประดับศักดิ์ใฝ่ศรีทา เด็กหญิงทอฝันหนังสือ คุณสิริยาพรพันสิริ กลุ่ม SJ Production กลุ่มโมเดลลองโบ๊ท RCH คุณสุวพงษ์ธรสันติวรานุรักษ์ คุณพลอยณภัทรดุลยทวีพัฒน์ คุณพิมลพัฒน์สงรัก คุณกัญญารัตน์ตี่ห่อ เด็กหญิงชัยวดีหิรันลาภ คุณชนิชาแจ้งโพนาค เด็กหญิงนิชารีแจ้งโพนาค เด็กชายกิจจานัทประทุมสวัสดิ์ คุณทักษิณทองคำ เด็กชายธราทิพย์กาญจนศรีสิน คุณพรหมพัฒน์โชติศิลดานันท์ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดชลทานประสิทธิ์ คุณนิสาคงวรรัตน์ และช่วงสุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นการประกาศรางวัลด้านการบริหารธุรกิจมีทั้งหมด 3 รางวัลนะครับคือรางวัล SME Thailand Award รางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมและรางวัล Manager Award มีรายนามดังนี้ครับ คุณนิพรัตน์จิตติศักดิวัฒน์ คุณสุกัญญาวงศา คุณสุรทินมามุต คุณสมทรงจุฑาภิรักษ์ คุณวีรยุทธ์ลูกอิน คุณสุทธิพรตั้งสกุลสันติ คุณพัชนิตาไกรฤกษ์ขจร คุณปัณทัศน์รุ่งศรี คุณวราพรเรืองอุไร คุณนินเยน คุณเฉลิมขวัญเพชรแหลมน้ำ คุณสุทธิพรตั้งสกุลสันติ คุณประกายทิพย์เครือคำ คุณวิทยาแก้วสอดศรี คุณสรสวดีวังทพันธ์ คุณวัฒนาวังทพันธ์ คุณอภิรักษ์ปานเนตรแก้ว คุณนิชาภาวิลสัน คุณปัณทัศน์รุ่งศรี คุณพรสวรรค์จันสมวรกุล คุณพิมพรพิสิทธิ์กมลยศ และคุณภัทริญญาซึ่งพรหม คุณเกริกพันธ์กิจคงเจริญ คุณธีรยุทธ์ภูลช่วย คุณพงธรเชื้อบัณฑิต คุณสรัญญาภูลช่วย แพทย์หญิงเกตกมลเปลี่ยนสมัย ยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ ในนามของคณะผู้จัดงานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สหการอุตสาหกรรมไทย และสมาคมธุรกิจอาเซียน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ปางที่หนึ่งลักษมีคเนศ รายพเวทบูชาลักษมี ให้ประสบพบโชคดีพร้อมทั้งมีทรัพย์สินเงินทอง ปางที่สองวลัยยะเทคเนศ รายพเวทอุ้มชายาทั้งสองใครบูชามีทรัพย์สินเนืองนองสุขสมปองมีคนชอบรอบตัว เนคชาเนคชาเดวา เนคชาเนคชาเดวาพระพิ